สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านครับ
เป็นไหน ช่วงน้ำมันเป็นไหน
กำลังมา
กำลังมา
อยู่ คลิป2ครับนี่
เรียบร้อยแล้วครับ
ต่อจากคลิปเมื่อกี้ครับ
นี่ค่าสูบดอกวัน ขอเงิน FC คนละบาท2
เงียบครับ
บาท
เด้งแล้วครับนี่ สองสางเรียบร้อย
ไง
พอตะไมครับโคโลเคเล
เป้ากลางไง จับกลางไม่โดนจับกลางมือ ท่านบ่นี่เด็กจับไปกลาง จริงเหรอครับจริงแล้ว
แรงหลายน้ำมา2 เดือนครับ ปลาเสียเบิด
ไล่สุดไปหาตามพวกหาลูกพี่พวกนี้ ได้หลายคักก็
เว้ย หูพึ่งเลยแล้วลองบ่พุ่ง
หาสร้างรุ่นหลายคักก็
บ่ผ่านครับปีนี้บ่ผ่าน มันแรงเกิน
ผมได้ซื้อไว้เพียงแค่นี้
<laughs> สร้างหน่วยนั้นขายหลวงพ่อพงสั้น
ไหน
ของไอ้จัน
บ่ด้วยนั่นตอนเด็กด้วยนั่น
โอ้
ถ้าเทียนาแล้วมากไปกินหัวปลาอยู่พุ่นล่ะ
เอาแล้วมาเมื่อใด
เที่ยงปี
ปีใหม่น่ะ
เออวันที่26 27นี่แล้วก็มาแล้ว
เมียนเลยเนาะ น้ำบกบ่บกก็ต้องสา
โอ้ ฮอดอยู่ บอกคือบ่ขึ้นอยู่ในหามัน หาบ่พกนึง ไป
หน่วยนั้น
ข้าวโลด
ยังพอได้ลุ้นอยู่เด้
ไป
หน่วยนั้นยังพอได้ลุ้นตัวหนึ่งอยู่
บ่ได้
เอาใส่ว่าตัวมันโดดตัวใหญ่ๆ
ตัวนั่นละตัวที่ลุยมือไปว่าหั่น
ฮะ
ตัวลุยมือไปนั่นล่ะ
ใส่หลุยมือจับได้ไป
บ่
เอา มันบ่เห็นเด้เดี๋ยวนี้
เห็นมัน
เรียนมาทั้งปี
หญ้าก็รกเนาะบ่ได้ลุ้นเลยว่ะ
ไหลไปหาแฟนครับที่คิดทางไหนเดี๋ยวเขาเบิ่งว่ามึงอยู่
ฮะ
เขาสนใจว่ามึงอยู่เลย
เบิ่งอยู่
ขอเงินแฟนครับผู้ละ10 บาท20 บาทพอได้มาจ่ายค่าเคียงเลยถ้าเบิ่งเลยต่อไป
<laughs>
มันรู้แบบบ่ได้คือว่าบ่ได้จับนี่ก็ได้จับเรื่อยอยู่ ไปก็บ่ได้จับอยู่ มันประกอบ ลุงตัวนั้นตัวนี้เลยมัน
เอามีปลาดุกไงอยู่บ่
อิหยัง
ปลาดุกไง
นี่ตัวนี้ อู้นี่มาทายบัดทายถ้ำบัดทาย
ใส่
มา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 
เดี๋ยวสิพาลงไปเบิ่งอู้ ฝ่าวหลาย
มือกล้องโตก ได้นี่อยู่สองเกียร์นี่เลยนี่
เดี๋ยวพาเบิ่งครับนี่ โต ใหญ่กว่าหมู่ใน สาครับนี่
ท่านเห็นโซฟาดิ
โอ้ นี่ครับนี่ครับเห็นแต่หัวนี่มันหัวงูแล้วหัวปลา เฮ้ย
จับมาเนี่ยจับมาเนี่ย ไปมาไปนั่น ไปแล้วไง ไง
อยากให้แม่สอนจับบ่วะ
เอามาเนี่ย มันมีอีกตัวหนึ่งมันตัวนั้นมันหน่อยกว่านี้ตัวนั้นที่ไปเขาเกียร์ใดบุ
สงสัยมันอยากให้เจ้าจับไหม <laughs> แล้ว
โอ้ยหยอกปลาเลย
เออ
ถ้าแม่นพ่ออยู่กลางไห้นี่คือสิเรียบร้อยแล้วบ่ได้กินเลย
ไล่ปลาซิวเนี่ยเขาเบิ่ง
ปีนี้หลายครับหลายปลาหลายอีหลีปลาซิวแตกยุ่ยๆอยู่นี่ นี่ มีแต่ตัว <laughs> มีแต่ตัวซ้ำเข็ม
ขึ้นรัวๆอยู่เลย
นี่อิหยังล่ะนั่น
เหยียบมันลงไว้จับมันขึ้นมากัน
อยู่หัวบัวนี่แหละ
สูงกัน
เดี๋ยวอยู่นี่แหละ
มันจับบ่เหมือนกับภาษาลาวของปลามันหลายตัวตัว
หลายกับปลาซิวคุณ
ไปรุ่นอยู่บวก เล่นอยู่เดี๋ยวสิไปรุ่นอยู่ตรงนี้อีกละ
สาราไปอีกเลยสาไป
น้ำมันละ มันไหลมาตามไหนอ่ะ
คุบคุบ ตบหูเลยไหมเสียน
ตบมันปั๊บนี่ปุ๊บ
ซ้ำหลวงว่าพง ยางลงไป <laughs> ถอดออกมาเลียดซึ่งอยู่โอ้ วะหน่วยแหลกเนาะ
รุ่นค้างเนี่ยรุ่นนั่น
โหดไล่
กำลังลงมือกู
เออ
แม่งเอ้ยตี บ่ไหวแล้วบ่ไหวแล้วตีเอาโลดบ่ได้อยากได้เปล่าเลยดิ
จากนั้นย่านปลาดุกมันจะพุ่นแล้ว บ่ให้จับปลาดุกนี่เซ้ยวะ
นอนบ่ มึงอึ้งก็ได้
เอาอีโอปักใหญ่หิวเอวมาเลยแหล้ว
อืม บัดย่างขี้ตมนี่ดังอ้วอ้วอยู่
พวกเราจับปลาน้ำกลนบัน
<laughs>
ลงน้ำห้อยบัน
น้องมันซื้อจักร้อย เต็มพันหนึ่ง
จักแหล้ว
เออเอาเงินไปกินให้เขาหมด
เอามันแนมบ่เห็นคือไม้เด้
เต็มอยู่ตัว
นี่เดี๋ยวปลาเข็งไงตัวหนึง
คนหน่อยมื้อนี้ขายบ่ใหญ่ไปตากแห้งไว้เห็นหน้าสูบบ่ กิน ฮะ กระเทียนไปสากระเทียนบ่ได้จังได๋
โอ้ยสร้างเจ้าของมันไม่อยากจะปลามัน
ปื๊ด
โอ้ย มัน
หาแต่หัวปีมันก็บ่เป็นหยังได้สร้างเจ้าของกับมันก็ เป่งน้ำลงได้อีก
ลำออกเที่ยสองว่ะ
ก็ไปสาอีกเที่ยสอง สร้างผู้อื่นมันสาเที่ยสองบ่ได้เด้
ผมก็เห็นปลาดุกอยู่ดอกที่
ซื้อไว้แล้วก็มันแห้งมันก็ต้องไปสาทีเดียว
ปลาดุกหลายอยู่เว้ย ผมก็เห็นปลาดุกหลายอยู่ดอกไปได้ปลาดุกก่อน เกียร์เดียวนี่ ไปก็มีแต่ปลาดุกพุ่นปลาดุกอยู่แล้ว
เรื่องของเลี้ยงมันน่ะ สร้างของเจ้าของ
ตัวงามนะ นี่
มีแต่ตัวใหญ่ๆแหล้วปลาดุก
นั่นดุกอีกแล้ว ว่าเห็นแต่มันขึ้นไหม ปุ๊บปั๊บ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 
มีแต่ฟองงามๆนี่แหล้ว
แอะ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 ยังแล้ว
เอาสิพาไปลื้อหญ้าเด้อพี่น้องเด้อ
เงินมือกล้องได้วะ
พาไปลื้อหญ้า
ไล่สดนี่ก็ได้ถ้าไล่สดอยู่หมดปีนั่นละ
โอ้ย
เอาลื้อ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 
ปลาปีนี้ก็บ่ค่อยมีดอกพี่น้อง
อืม
มีแต่ปลาดุก ปลาดุกน้อย
ปีกายนี่มันไหลยังว่าพ่อเบิ่งอยู่
มีปลาดอก
ปลาปลาเอลี
โอ้ นี่ครับ
โอ้แขตัวนี้ไหม
แค่มีอีกว่าเด่น
พุ่นดังกวกกวกไปยุ่น
ใจ เรียบร้อย
ไล่สดอยู่หมดปีบ่ปลาอยู่ไสตัวแต่เขา
อยู่ในเกียร์นี่ตัว
ผู้เบิ่งนี่มันก็เป็นบ้าได้เว้น
มันนั่น
ผู้ติดตามผลงานน่ะ
ห่วยจะสิว่าผู้ติดตามผลงานแต่ขนาดบักษาเองยังมุมปีหนึ่งยังไปเบิ่งหัวลอยจากกองอยู่
<laughs>
จับปลาเจียงขึ้นก็ไปเบิ่ง <laughs> เบิ่งแล้วก็หัวลอยจากกอง
มันบัก ไล่กับ